กากวิน Official กับช่วงหนุ่มใต้เข้าครัวในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาทำเมนูหมูทอดกระเทียมใส่พริกสดนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนำกระเทียมลงไปเจียวนะครับ ในการเจียวกระเทียมนะครับ ก็ใช้ไฟกลางนะครับ กระเทียมเราจะได้ไม่ไหม้นะครับ เจียวไปเรื่อยนะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาทีกระเทียมก็เริ่มแดงแล้วนะครับ กระเทียมเริ่มแดงเริ่มได้ที่แล้วนะครับ เราก็ตักพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็หมูลงไปทอดนะครับ เอาหมูลงไปทอดก่อนนะครับ หมูที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นหมูเนื้อสันในนะครับ ก็สองขีดนะครับ ประมาณสองขีดนะครับ ลงไปทอดให้สุกพอประมาณนะครับ ทอดไปเรื่อยนะครับ ก็ใช้ไฟกลางนะครับ ก็จะมีกระเทียมที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะเพิ่มความหอมให้กับอาหารของเรานะครับ ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับ อ่า เราก็ทำการตักน้ำมันออกนะครับ ตักน้ำมันออกให้หมดเลยนะครับ เหลือไว้นิดหน่อยได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ตามมาด้วยผงปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ซอสเห็ดหอมหนึ่งช้อนชา ทีนี้ก็ผัดเลยนะครับ อ่า อย่าไว้นาน เดี๋ยวกระทะเราจะไหม้ได้นะครับ ผัดไปผัดไปนะครับ ต่อไปก็เป็นซอสปรุงรสนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาเช่นกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้กระทะเราไหม้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังนัวเลยนะครับ ผัดทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยนะครับ อ่ะ พริกสดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ พริกสด วันนี้ใช้พริกจินดาแดงนะครับ กับพริกเขียวนะครับ ซอยซอยซอยแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วเข้ากันก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจัดจานกันครับ หน้าตาน่าทานมากครับ อ่ะโรยกระเทียมนะครับ กระเทียมที่เราเจียวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็โรยลงไปนะครับ ตามมาด้วยต้นหอมผักชีนะครับ เพิ่มความหอมให้กับมื้ออาหารของเรานะครับ จัดจานเสร็จเรียบร้อยก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ มีผักสลัดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาจัดกล่องข้าวกันนะครับ วันนี้มีไข่ต้มนะครับ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ แล้วก็มีหมูกระเทียมที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีผักสลัดนะครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ช่องเราทำเมนูอะไรนะครับ เพื่อนๆแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ